อ่าต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่อยู่ผมเทมไทม์นะครับ มาเล่น Cookie Run กันนะครับ เกมนี้ก็เล่นได้สักพักหนึ่งนะครับ เพื่อนว่าเพื่อนส่งหัวใจให้ หัวใจหมดกดใหม่กดใหม่เพื่อนส่งให้เป็นร้อย เฮ้ย มาเล่น Cookie Run Cookie Run Cookie Run ไม่รู้ตัวไหนที่นะเปิดเล่นๆแล้วมันได้ตัวนี้เห็นว่ากินคุกกี้ที่หลุดมือ ก็ก็ใช้ได้อยู่นะ ก็ดีพอสมควรนะไอตัวคุกกี้ตัวนี้ แต่รู้สึกว่าเลือดมันจะเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้ทำไม เออ โอ้โห ไม่อยากจะเก็บเลยแถวบนเราก็ต้องเก็บอีกแล้ว แล้วเราผีเสื้อมาครับ เนี่ยอันนี้แหละที่ต้องการ เฮ้ยจะไปเก็บทำไม ไอ้ห่ากูไม่อยากเอามึงก็เอาตัวนั้น นั่น แล้วขอเขาต้องขอไปในความกลางของด้วยครับ เอ่อวิ่งเพื่อใครครับ คุณคุกกี้ครับผมขอถามคุณหน่อยครับว่าคุณวิ่งทำไมครับแล้วมึงจะวิ่งไปทำไมครับ อ่ะอ่ะอืม อืม อืมทุย อ่ะโถ่เอ้ยตายแล้ว ไม่ คือมึงจะวิ่งเพื่อใครบอกเลย ขอไม่ขอไม่ขอไม่ โอ้ วิ่งวิ่งวิ่งคือฟักเลย วิ่งเพื่อใคร เดี๋ยวดูจัสตินลอเรนซ์นะเอ็กตีมเอ็กตีมมาเห็นแล้วจัสตินลอเรนซ์อะเอ็กตีมเนี่ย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  เดี๋ยวรู้เลย โย สุดยอดเลย อ่า มึงไม่แตกเลยนะ อืม อืม อ้าว ผู้ ผ่านได้อย่างสวยงาม ข้าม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  โอ้ ไอ้ห่า อืมต้องได้เยอะๆสิ ก็เลือดก็เยอะสมควรนะครับโอ้โหปิ๊ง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 เลยเนี่ยโอ้โหชอบ <laughs> ชอบมากเลยแม่เหล็ก โอ้โห โอ้โหของดีมาอีกแล้ว ก็ไม่รู้นะครับสถิติเขาก่อนทำได้ไงครับสี่แสนนะครับสี่แสน อืม อ้าวเฮ้ย บอกไปด้วยก็ก็ ตัว เอ็ม ขอตัว เอ็ม หน่อยจ้ะ ขอตัว เอ็ม หน่อยนะ นั่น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  โหรู้สึกตัวใหญ่งานแปลกๆเอาเอาไป เดี๋ยวมาเก่งเก่งเก่งไม่เอาครับเราได้แล้วครับไปตัวนั้นจริง ตัว เอ็ม มาแล้ว อืม ใครที่ไม่เล่น Cookie Run ก็แอดผมมาได้ครับ สุดยอดมากเลยเกมนี้ ของดี ยอดเลย ก็ ว้าว เดี๋ยวทะเลแล้วจ้าถึงทะเลแล้ว ตัวเอ็ม ตัวเอ อ่าอ่าไปเลย ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่นะกินคุกกี้ที่เหลือ กินของเหลือนะ อือหือ สุดยอดมากเลย แต่ถ้าเสียงผมเบาก็ขอโทษด้วยนะ ช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยสบายอากาศร้อนอากาศหนาว เออ ตกตายฮะ โห ต้องขอจบคลิปด้วยความกากของผมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ